พี่ได้ไหลายงัวงัวยังตื่นนะสัยจะตกมากเลยยืนยืน ไปดี่โรงแรมพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะเมื่อนี้เฮากับมาอยู่หาอยู่หน้าคือเก่าแล้วเมื่อนี้ซาบันดงหลอกใหม่จะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งอันมักมักวิมักยังวิมักวือเนาะมักวือที่ว่าใส่ไหลงัวเนาะเฮ้าอมมาเผากะเมื่อนี้นี่เนะาะหมอจะมีได้วีบูอ,อยู่นี่มักวือเฮาเอาไปเบิ่งเลยว่าสิเป็นอะไรบางคนกับหูเนาะว่าบบกมักวือนี่ มันเป็นอะไรมันมีหน้าตาอะไรเอาใส่ประโยชน์ยังแน่เนาะเอาไปเบิกน้ำกันเลยไปโอ้ยมันก็ต้องมีลีลาแต่ว่าเวลาวีเวลาไหลงัวนะงัวจังสิตื่นวีได้ไรไหลงัวงัวจังตื่นนะโอ้ยลุงสิหายเอาได้ไสมใส่ลีลาใส่มันเลยนะวีนะโน้ เ่กี้ไม่เหมือนเมืมเ่อนี้ว็สิซีบีเนี่ย Surprised motherfucker ผ่าใจหัวตัวเองนะ <c oughs> นมองมงกะซอนิชิซีมาสุกกินมือหนักก้อยเจียวที่มือนิชิมาผักมาสุกกินหน่อยกะซออีพีอ่ะอีพีสองแล้วกินมบบห่วงคือเก่าเฮาเห็นข้าวบุมีมันก็ได้เนแ่ยฮหาใจแน่สุดแดงกีแดนนี่แหละอยากลองข้าวก่อนสัตว์จะตกมากเลยอยากงานยืนยืนซิลองข้าวอยากงานเราเรียกแม่งคืน บอกตรงๆนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เก็บเป้ากับเปาอยากเกเ้าเลยกระเป๋านี่เพราะมันแงทงต้องกนโน่นโิน่นินนลแอกทอะไรมาเติอบเไล่ยุกองก็ลองไล่เด็กสับเท้าให้มันเป็นสบายเลยเป็นจบก้อมู้สดว่าเสียงินะเนาะ ัซีานาคนเจ้าัวก็จะเซฟนะวันนี้เพราะว่าวันนี้เราจะพากันพูดไทยแล้วมีเนาะอันแมีนแล้วแม่เราเบี้ยอันเล่าไป่ได้วะเอาอีกเลย จะว่าไทยเอาว่าเยี่ยงก็ะได้จะว่ามันชื่อไดไเวี่ยงนะคำกิดผมก็ได้ bên đây này rồi ba ba hop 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 ba đi ăn cơm đi ăn ăn Ừ Kín nội Cũng ăn xấu hơn tươi Anh kín bú ăn đi Bỏ qua Sắp tới nhập mình tất cả thế Ừ Mở đây nè ừ. Kín uh -huh. Cho chạp cho hai Kín nhau nào thử cột nào Ủa Đi đâu cũng muốn đi lên Đi lên cái nó cháu con nó โอ้โเี้ยสั่งตั้งเยอได้กับพี่ตกใ่ก็ได้โอ้มานหนึ่งพวกกระเออมันกินเดมดเาว้าวมาได้ออกายังเงียบมาทายทีทีมองอแทบนเ้ยเ ้าเสยออกมายังเนาะก็อยากมาสัญญาณมันดีพี่น้องอยู่บ้านอันสิวาสัญญาณนี่ักักเก่ากับรักหาักเก่านี่มันสิแบบบนอกนนึงเนาะเฮาต้องแบบมาอยู่แถวแบบทุ่งไหทุ่งนานี่สัญญาณสิดีแห้งลักเก่านีรักหานี่เป็นอะไรแบบไฮโซในเมืองเออในเมืองต้องอยู่แบบอู แค่ในเมืองดอกแควในบาทแบบสัญญาณปนี่โอ้ความสีเฮงจบอกสบันโอ้รวนลายพุกเป็นจังห con nhảy luôn oh. cảm ơn áo này, bừng, sụt lại đấy

ใส่ก็ bố แซ่บขอกินในปาก บวงเนาะนีคตะกะมึงเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเขาจเป็นวเย็นเอตะกะฮามือนนตะกะสิตายเมื่อลบ้านในกรจุกหนําใส่โกมหนใส่บ้านเป็จะได้เดี๋ยวนี้มาคือมอนแอกินออก 让我帮我弄白么你个。<music>